ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า สมยสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่อง สมัยหรือว่าเวลาที่ควรจะบำเพ็ญเพียร ก็คือการทำวิปัสสนาหรือว่าการเจริญสตินั่นเอง หรือว่าที่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือการปฏิบัติธรรมหรือว่าทำกรรมฐาน เนื้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย สมัยที่ควรบำเพ็ญเพียรห้าประการนี้คือ หนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ยังเป็นคนหนุ่มแน่น มีผมดำสนิท ประกอบด้วย ความเป็นหนุ่มกำลังเจริญ ดำรงอยู่ในปฐมวัย นี้เป็นสมัยที่ควรบำเพ็ญเพียรประการที่หนึ่ง สอง ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีอาพาธน้อยมีโรคเบาบาง ประกอบด้วยไฟธาตุ สำหรับย่อยอาหารสม่ำเสมอ ไม่เย็นนักไม่ร้อนนัก ปานกลาง เหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรนี้เป็นสมัยที่ควรบำเพ็ญเพียร ประการที่สอง สาม สมัยที่มีภิกษาหาได้ง่าย มีข้าวกล้าดีบิณฑบาตหาได้ง่าย สะดวกแก่การแสวงหาเลี้ยงชีพนี้เป็นสมัยที่ควรที่จะบำเพ็ญเพียรในประการที่สาม สี่สมัยที่คนทั้งหลาย พร้อมเพรียงกัน ชื่นชมกันไม่วิวาทกัน เป็นเหมือน น้ำนมกับน้ำ มองกันด้วยในตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักอยู่ นี้เป็นสมัยที่ควรบำเพ็ญเพียร ประการที่สี่ ห้าสมัยที่ สงฆ์พร้อมเพรียงกันชื่นชมกันไม่วิวาทกัน มีอุเทศที่ สวดร่วมกัน อยู่ผาสุก เมื่อ สงฆ์พร้อมเพรียงกัน จึงไม่มีการด่ากัน ไม่มีการบริพาทกัน ไม่มีการใส่ร้ายกัน ไม่มีการทอดทิ้งกัน หมู่คนที่ยังไม่เลื่อมใส ในสงฆ์ก็เลื่อมใส และหมู่คนที่เลื่อมใสแล้วก็เลื่อมใสมากยิ่งขึ้น นี้เป็นสมัยที่ควรบำเพ็ญเพียรเป็นประการที่ห้า ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองข้อที่ห้าสิบสี่หน้าที่ เก้าสิบสามพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้กับบรรดาญาติโยมได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา